เดี๋ยวเราไป นี่ ไปดูสกูพิเศษ พุทธบุตรใจเพชรหนึ่งในสองร้อยหกสิบหกวัด พระครูสังฆรักษ์สำเนียงนารโทวัดหัวสะพานจังหวัดยะลาที่จริงเนี่ยท่านพูดยาวนะแต่ว่า เราย่อลงมานะจ๊ะเดี๋ยวเรา ดูกันเลยใช่
พระครูสังฆรักษ์สำเนียง นารโท วัดหัวสะพาน จังหวัดยะลา
ในช่วงนี้ไม่ได้บิณฑบาตเลย ที่ยังที่ไม่ได้ไปออกบิณฑบาตเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่า ท่านตอนนี้ท่านท่านจำพรรษาอยู่องค์เดียวถ้าหากว่าไปบิณฑบาตนี่บางทีมันจะเข้าทางปืนหรืออะไรก็ไม่ทราบก็เลยคิดว่าคนเราเกิดมานี่ต้องตาย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะตายสักทีนี่ก็ไม่เป็นยังไงหรอก ดีกว่าฆ่าตัวตาย การฆ่าตัวตายเป็นบาป ถ้าเราหมดบุญจริงๆเขามาฆ่าเราเราก็ยอมฉะนั้นเมื่ออยู่อยู่แล้วก็อยู่ไปตลอด เนี่ยก็เลยตัดสินใจอยู่ไม่ไปไหนคุณโยม เนี่ย
กว่าสามปีที่เกิดวิกฤตการณ์ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พุทธบุตรใจเพชรหนึ่งในสองร้อยหกสิบหกวัดเช่นท่านพระครูสังฆรักษ์สำเนียงนารโท แห่งวัดหัวสะพานจังหวัดยะลา ยังคงปักหลักหยัดสู้ไม่ถอยหนี ท่านสู้กับวิกฤตการณ์ด้วยการนำธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปสู่ดวงใจของสาธุชน ผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงสวทเป็นประจำทุกวัน พร้อมทั้งนำธรรมะที่ท่านรับฟังเป็นประจำเช่น Case Study จากโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา กระจายเสียงออกอากาศครอบคลุมสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และบางส่วนของประเทศมาเลเซีย ท่านได้กล่าวถึงบุญพิธีถวายสังฆทานแก่พุทธบุตรสองร้อยหกสิบหกวัดสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่า
หลวงพ่อธัมมชโยพร้อมด้วยคณะพี่น้องญาติธรรมทั่วทั้งประเทศ หรือว่าทั่วทั้ง ทั้งโลกก็ว่าได้เพราะต่างประเทศด้วยเนี่ยเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยที่เห็นความสำคัญเนี่ย ได้บริจาคจตุปัจจัยมาช่วยเหลือแล้วก็มีเครื่องสังฆทานสัปปายะเดือนละหนึ่งครั้ง ถึงแม้ว่าจะไม่มากมายนักแต่ว่าสร้างขวัญกำลังใจให้กับพระเจ้าประสงค์อย่างเต็มเปี่ยมเลย อาตมาสอบถาม หลวงพี่หลวงน้าหลวงอาท่านอาจารย์หลายๆรูป ว่ารู้สึกอย่างไรบ้างเขาบอกว่า นี่แหละเหมือนกับ เป็นลมหายใจ คือคล้ายๆว่า ทำให้มีกำลังใจว่า ยังมี หน่วยงาน ถึงแม้ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐหน่วยงานเฉพาะการของวัดพระธรรมกายเนี่ยที่ เห็นความสำคัญในการช่วยเหลือในการเกื้อกูลในการอังคาส โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระคุณเจ้าหลวงพี่ที่อยู่วัดนอกๆออกจากตัวเมืองนี่ซาบซึ้งมาก เหมือนกับว่าถ้าเจอหลวงพ่อธัมมชโยแล้วก็จะกราบแทบเท้าเลย อันนี้ ผมก็ต้องขอกราบแทบเท้าหลวงพ่อธัมมชโยด้วยว่า หลวงพ่อเนี่ย ไม่รู้หรอกว่า พระคุณเจ้าใน สามสี่ จังหวัด เนี่ยท่าน มีความรู้สึกต่อหลวงพ่อขนาดไหนเพียงใด คือรู้สึกว่าหลวงพ่อธัมมชโยนี่ ถึงแม้ เราท่านทั้งหลายจะไม่เคยได้พบได้เจอ แต่เหมือนหนึ่งว่า เป็นญาติ เป็นญาติที่สนิทเลย เนี่ยที่สนิท พระ ทุกรูปทุกองค์มีความรู้สึกอย่างนั้นไม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นน้าเป็นอาก็เหมือนกับว่าเป็นญาติเหล่านั้นอย่างแท้จริง
ท่านไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย แม้อยู่ห่างไกลแต่ใจเราใกล้กัน
สาธุ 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 อืม ครูไม่ใหญ่ที่จะต้องกราบเท้า พระเดชพระคุณทุกรูป เพราะว่าครูไม่ใหญ่ก็ไปทำอย่างท่านไม่ได้ที่ท่านอุทิศชีวิตรักษาพระศาสนา ใน ดินแดนถิ่นนั้นซึ่งแต่เดิมก็มีความสงบสุขนะ แต่ว่ามีผู้ก่อการไม่สงบสุข มีอยู่จำนวนหนึ่งนั้นก็วุ่นวายเกิดขึ้นกันมา เรื่อยมาเลยเนี่ยทำให้ พระสงฆ์ของพระเจ้า เดือดร้อน มรณภาพมั่ง บาดเจ็บมั่งอะไรต่าง ก็แปลกเนอะทำไมมามุ่งเน้นที่พระซึ่งไม่ได้มีอาวุธอะไร และก็ไม่ได้คิดจะไปเบียดเบียนใครมีแต่ให้ความรักและปรารถนาดี ต่อเพื่อนมนุษย์ มาบวชนี่ก็เพื่อจะสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ ทำพระนิพพานได้แจ้งแสวงหามรรคผลนิพพานก็ไม่ได้ไปแข่ง อำนาจศาสนาใครหรือจะไปแย่งผลประโยชน์อะไรใคร มุ่งที่จะ ชำระ ความโลภความโกรธความหลงให้มัน หมดสิ้นจากใจไป แต่ต้องมาทำกับพระที่ไม่มีอาวุธเนี่ย ถ้าหากว่าจะเอ็กซ์ไซส์เนี่ยมีอารมณ์อยากจะต่อสู้นู้นก็ไป ลุยกับผู้ที่เขามีอาวุธดิ อย่างนั้นไปคุยกัน นี่ แต่ก็ไม่ไปนะต้องมา ทำกับพระที่ไม่มี ความคิดที่จะไปเบียดเบียนอะไรใคร ก็ไปต่อสู้กับอะไรทั้งสิ้น ไม่สู้ไม่หนีทำความดีกันเรื่อยไป เพราะนั้นคิดผิดคิดใหม่ได้ คิดใหม่ก็ย้ายผิด อย่าไปคิดวางระเบิดทั้งวัดแหละ แค่นั้นก็พอเป็นไอเดียแล้วก็รู้ว่าระเบิดออกมาเนี่ยมันเป็นยังไง ตอนนี้ตอนนี้รู้ ไม่ต้องทดลองบ่อยๆหรอกวิทยาศาสตร์ ทีนี้ ครูไม่ใหญ่เนี่ยแปลกใจอยู่อย่าง ชาวพุทธในเมืองไทยเนี่ยหายไปไหนเนี่ย ตั้ง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของประเทศ เรามีประชากรหกสิบกว่าล้านคนก็อย่างน้อยก็ รวมหกสิบล้านคนเนี่ย ทำไมเนี่ย ไม่มาช่วยกันดูแล แล้วก็ ชาวพุทธที่ก่อตั้งเป็นสมาคมพุทธก็เยอะ เป็นร้อยๆแห่งเลยนะ มูลนิธิ ก็มากมายเป็นร้อยเป็นพันแห่ง ล้วนมีกุศลเจตนา ที่ก่อตั้งกันมาเพื่อทำบุญสร้างกุศล บำบัดทุกข์บำรุงสุขก็เป็นกุศลเจตนาที่ดีนะ ในทุกๆสมาคมและในทุกๆมูลนิธิ เดือนหนึ่งเนี่ยมีอยู่สามสิบวันเนี่ย อาครูไม่ใหญ่เนี่ยมูลนิธิธรรมกายทำวันหนึ่ง และอีกยี่สิบเก้าวันล่ะ มูลนิธิอื่นหรือสมาคมพุทธอื่นเนี่ย ควรจะไป จะรวมตัวกันนัดแนะกันยังไงก็ได้อาทิตย์ละครั้งก็ได้ แต่ว่า โดยเฉลี่ย ก็แปลว่าทำทุกวัน เนี่ยเราก็มารวมกัน รวมพลังไปช่วยท่าน ทีนี้ถ้าหากว่าสมาคมพุทธ ทั่วประเทศและมูลนิธิต่างๆทั่วประเทศ หรือต่างประเทศไปช่วยก็ยิ่งดีใหญ่ รวมกันไปเนี่ยมันก็เป็นขวัญและกำลังใจให้กับท่านเราได้ทำเราก็ได้บุญ แต่เราได้มีส่วนในการ รักษาพระพุทธศาสนาไว้คือรักษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งถูกเก็บไว้โดยพระภิกษุสงฆ์หรือพุทธบุตร ซึ่งท่านได้อุทิศชีวิต รักษาสิ่งนี้เอาไว้เนี่ยมันก็เป็นทางมาแห่งบุญของเรา พระศาสนาก็อยู่ได้ แล้วก็ผู้ก่อการร้ายก็เขาเห็นความตั้งใจจริงและตั้งใจดีของ ชาวพุทธของสมาคมพุทธต่างๆและมูลนิธิเขาจะได้หมดอารมณ์ที่จะมารังแกพระ จะได้เกิดความคิดใหม่ ที่ดีขึ้นมาโอ้ ชาวพุทธนี่เขา ไม่คิดเบียดเบียนใครนะเดือดร้อนมาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มูลนิธิธรรมกายไม่ต้องการเป็นพระเอกหรอก ต้องการแค่เป็นพระเท่านั้นแหละนะจ๊ะ เนี่ย ถ้าเอกแปลว่าหนึ่งในหลายๆพระโอเค นะจ๊ะ นี่ หรือหนึ่งในมูลนิธิต่างๆเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันเถิด ใครมีปากช่วยพูดกันต่อๆไปนะ ว่าครูไม่ใหญ่เนี่ยปากเดียว เสียงเดียวเสียงมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ให้บอกกันต่อๆสิไปไปกันไปสิจ๊ะไปถึงมูลนิธิ โน่นนี่อะไรต่างๆว่าตั้งมาทำไมไปดูตราสารมูลนิธิสิ นี่เห็นว่าจะบำบัดทุกข์บำรุงสุขทั้งนั้นแหละไปดูเถอะ ยังก็ถอดแบบออกมาเดียวก๊อปปี้ประโยคเดียวกันมาเลย และตอนนี้เห็นไหมล่ะกำลังต้องการความช่วยเหลือตรงนั้นแหละ ทำไมไม่ไปช่วยกัน เนี่ยอ่ะมูลนิธิธรรมกายวัดวันหนึ่งอ่ะ ที่เหลือเราก็แบ่งปันกันไป นี่ นี่เพิ่งทำมาได้แค่ สิบสี่ครั้งแค่นั้นเอง สิบสี่ครั้ง อย่าลืมว่าพระฉันทุกวัน ไม่ใช่เดือนละวัน ถ้าอีกยี่สิบเก้าวันเราทำอย่างไร ก็ต้องไปช่วยกันดิจ้ะ อย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชาเพราะนั้นใครรู้จักกับสมาคมพุทธใดเนี่ยก็ขอให้ไปช่วยบอก ถือมูลนิธิใดแล้วก็ช่วยฝากไปบอกหน่อย แต่ถ้าหากว่า ติดกิจธุระไม่พร้อมที่จะไปในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในช่วงนี้ก็มาวันอาทิตย์ที่หก สิงหาคมที่วัดพระธรรมกายที่สภาธรรมกายสากลนี่แหละ เราได้กราบอาราธนาท่านมาหมดเลยสองร้อยหกสิบหกวัดสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อที่จะมาเป็นเนื้อนาบุญ ให้กับพวกเรา และพวกเราอยากจะซักจะถามอะไรก็แล้วแต่ ก็ซักถามท่านเลยท่านมาแล้ว แล้วก็วันนั้นเนี่ย ครูผู้ใหญ่มันเพิ่งปิ๊งไอเดียท่านี้นะ อาจจะกราบอาราธนาให้ ท่านเล่า เรื่องให้ฟัง ว่าเป็นอะไรมันยังไงมาอะไรต่างๆตั้งสามปีกว่าเนี่ย ต้องให้ท่านจึงอยู่ในสถานการณ์จริงมาเล่าให้ฟัง เพราะเมื่อกี้ถ้าเราใน ดี เอ็ม ซี เนี่ยมันได้แค่สี่นาทีสิบเจ็ดวิ มันก็ได้แค่นั้นเอง จะเปิด โอกาสให้เป็นชั่วโมงเลยตอนนั้นอาจจะฟังท่านหรือจะซักจะถามอะไรก็เอาวันนั้น เพราะนั้นเนี่ยใครมีข้อสงสัยอย่างไรเนี่ยมาเลยสมาคมพุทธและมูลนิธิต่างๆเนี่ยส่งตัวแทนมาก็ได้ มาเลยเนี่ย มามากราบเรียนถามท่าน ว่าท่านมีความจำเป็นอะไรอย่างไรไหมเดือดร้อนมากไหม อย่างนี้ไง ถ้าอย่างนี้มูลนิธิที่เราตั้งกันมาหรือสมาคมพุทธตั้งมาก็บรรลุวัตถุประสงค์ ตั้งกันมาเพื่อ สร้างบุญสร้างกุศล นี่นะจ๊ะก็ฝากข้อความนี้ไปถึงทุกๆมูลนิธิ เพราะได้ที่มีการประกวดมูลนิธิอะไรต่างๆมูลนิธิดีเด่น มูลนิธิธรรมกายก็ได้มูลนิธิดีเด่นนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากได้สามดาว ไม่อยากให้แจกรางวัลอย่างนี้อยากได้สามดาวคืออะไร ดีเด่นด้วยกัน นี่เราจะ แปลว่าถ้ามีการมอบรางวัลมูลนิธิดีเด่น มูลนิธิทุกมูลนิธิต้องขึ้นมารับหมด อย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชา เพราะนั้นฝากข้อความนี้ไปถึง ผู้ที่จะมอบรางวัลมูลนิธิดีเด่นว่า ให้แจ้งไปถึงถึงทุกมูลนิธิ และสมาคมพุทธ ฝากสามดอไว้ด้วย ดีเด่นด้วยกัน นี่นะจ๊ะ ดีเด่นด้วยกัน ไม่ใช่ดีเด่น เพียงหนึ่งหรือสองมูลนิธิ ก็แปลว่าที่เหลือนั้น ตั้งมาเฉยๆไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นหรือ มันก็ไม่น่าจะใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีที่ให้ลงแล้วล่ะ สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปเอาบุญกันนะจ๊ะนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว